กดนี่กดยากโอเค เรื่องจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่คุณจะทำในสมาธิรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่คุณเนี่ยนั่งอย่างเป็นระบบอย่างเงี้ย มีวิตกวิจารณ์ ปิติสุข เอกคตา มันจะไปตามครรลองของธรรม ที่จะพาคุณนะคะ เข้าสู่สภาวะของวิมุตติสุข คุณจะบายพาสเนี่ยเจอรี่ไปได้เยอะเลย เพราะมีแต่การลดประชากรเจอรี่จนเข้าสู่ความว่าง ฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ดิฉันเนี่ยจะต้องมีเนี่ยเครื่องมือพวกนี้ ที่จะดึงให้คุณเนี่ยกลับมาอีก ให้คุณได้เห็นเจอรี่ตัวนั้น เรื่องฐานที่3เนี่ยสอนยากที่สุดเลย คุณดูนะคะ ฝึกฐานที่3ก็คือเมื่อเห็นช่องว่างของใจก็จะเริ่มเห็นเจอรี่ทีละตัว เหมือนเห็นหยดน้ำทีละหยดที่แหมะลงบนผิวน้ำ รวมทั้งการเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของแต่ละความคิด การเห็นเช่นนี้คือการฝึกจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งดิฉันได้บอกคุณแล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็คืออย่างนี้ ตอนแรกนะคะ เราก็พยายามทำน้ำเนี่ยนะคะ เนี่ยบนผิวน้ำให้มันนิ่ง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  นิ่ง พอนิ่งเนี่ยนะ เนี่ยอย่างกี้นี้เนี่ยคุณอากิโกะเนี่ยเล่นพวกนี้ใช่ไหม เราก็นิ่งเข้าสู่ความนิ่งเลยเนี่ยในส่วนนี้ แล้วจู่ๆดิฉันก็พูดอย่างราบเรียบ พูดอย่างราบเรียบให้คุณนะคะ อยู่กับความนิ่ง แล้วดิฉันก็บุ้มลงไป พอบุ้มลงไปปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็นเลย ใช่ไหมคะ เจอรี่ตัวตกใจ ปุ๊บ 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 คุณต้องมองไปที่ตรงนี้เลย คุณต้องมองไปที่ตรงนี้ หายใจลึกๆ แล้วก็ดูเนี่ยนะคะ จนกระทั่งเนี่ยนะ มันหายไป ตรงนี้คือการเห็นมายา ตรงนี้คือการเห็นมายา ซึ่งส่วนนี้นะคะ คุณจะเห็นบ่อยในชีวิตประจำวันมากกว่าในสมาธิ มากกว่าในสมาธิ ถ้าในสมาธิเนี่ย เว้นเสียแต่ว่าดิฉันเปิดเพลงให้คุณฟัง ทำเสียงอีลงชงชังให้คุณ คุณถึงจะเห็นได้ แต่ว่านอกสมาธิในขณะที่คุณกำลังอาบน้ำ แต่งตัวทำอาหาร รีดผ้าเดินทำอะไรต่ออะไรอะในบ้านอะแม้กระทั่งในขณะที่ดูโทรทัศน์นะคะ เจอรี่พวกนี้เนี่ยจะเข้ามารุมเร้าคุณ ซึ่งคุณจะต้องฝึกมาพอสมควรคุณนะคะ ถ้าใครเนี่ยยังใหม่นะคะ คุณฟังไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าตรงนี้นะกว่าคุณจะได้เข้าใจนะคะ จะต้อง 5 ปี 10 ปี 15 20 ปีนะคะ ที่จะเข้าใจเนี่ยส่วนนี้เนี่ยอย่างจริงๆ แล้วไม่ใช่ว่าเข้าใจครั้งเดียว อ๋อฉันรู้แล้ว แล้วเข้าใจตลอดไม่ใช่ ความเข้าใจน่าจะหายไป แล้วก็คุณต้องทำให้มันเกิดบ่อยๆ ฉะนั้นในชีวิตประจำวันนะคะ ในขณะที่คุณกำลังทำอาหารอะไรต่ออะไรเนี่ย พอคุณเนี่ยนะคะ เริ่มฝึก เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณเข้าใจเรื่องอะไรนะ เรื่องพระสมณะ4ระดับ สมณะสี่ระดับหรือสมณะสี่ระดับคุณรู้ใช่ไหมว่าอะไรพระอริยเจ้าสี่ระดับ พระอริยเจ้าสี่ระดับเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วยโสดานะคะดิฉันจะใช้ คำเปรียบเทียบว่าอะไรนะ โคราช และอะไร ขอนแก่น เมืองเลยภูกระดึงโอเคเข้าใจนะคะโคราชขอนแก่นเมืองเลยภูกระดึงก็คือโสดาอะไรต่ออะไรก็ว่าไปนะคะ การที่คุณจะสามารถเห็นเนี่ยนะคะจุดนี้ได้ ในชีวิตประจำวัน นะคะในชีวิตประจำวันเนี่ยในขณะที่คุณนะคะทำอะไรต่ออะไรเนี่ยคุณจะพัฒนาไปสู่จุดที่ธาตุรู้ของคุณนะคะจะจ่ออยู่กับตรงนี้ เป็นว่าสเกลมี10นะคะ10นิ้วนะคะ10 5ใน10นะคะคุณจะอยู่กับข้างนอกก็คือรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรกำลังเดินกำลังหั่นผักหั่นหญ้ารีดผ้าอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ว่าไปแต่อีก5ใน10คุณจะดูข้างในตลอดมันจะกลายเป็นธรรมชาติของคุณเอง จะกลายเป็นธรรมชาติของคุณเองอะเพราะว่าตัวนี้กำลังปกป้องสมรภูมิของตัวเองนะคะจากการที่ฝึกฝนมาตั้งแต่แรกรู้เรื่องเจอรี่ก็จะค่อยๆดูเจอรี่อยู่ตลอดเวลานะคะฉะนั้นคุณต้องอ่านเรื่องอวดอุตริด้วยนะคะที่ดิฉันเนี่ยใช้คำว่าอย่าลูกอะ อย่าลูกตัวนี้มันเป็นก็เป็นเจอรี่ตัวหนึ่งอะเหมือนกับว่าเห็นเจอรี่เข้ามาเนี่ยมันติ้งอยู่ข้างในอะนะก็มีคำว่าอย่าลูกเนี่ยนะคะที่จะมาปราบเจ้าตัวนี้ ปราบเจ้าตัวนี้นะคะคือกำหนดน่ะถ้าภาษาพระเขาเรียกว่ากำหนดคือกำหนดรู้โอเคเห็นตัวนี้แล้วตัวนี้มันก็ดับไปเพราะนั้นทันทีที่มันดับไปมันจะมีความคิดสุดท้ายเนี่ยนะเขาเพิ่มมาอีกทันทีเลยนะคะไอ้ตัวความคิดสุดท้ายเราจะมองไม่เห็นนะจนกระทั่งมันผ่านไปอีกแป๊บหนึ่งมามองย้อนโอ้นั่นเห็นละก็กำหนดอีกนะคะพอตัวนี้หายไปอีกตัวหนึ่งเข้ามาทันทีเลยนะคะมันแบบต่อต่อต่อกันเลยนะคะฉะนั้นการกำหนดของคุณนะคะมันจะเร็วมากขึ้นเรื่อยๆขึ้นอยู่กับว่านะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณฝึกเนี่ยมานานแค่ไหนเนี่ยพอหมดไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเข้ามาเป็นความคิดสุดท้ายแล้วมันในวินาทีนั้นคุณอาจจะยังไม่รู้แต่อีกวินาทีต่อมาคุณมองย้อนกลับโอเคกำหนดตัวนั้นในขณะที่คุณกำหนดตัวนั้นอาจจะมีอีก2ตัวเข้ามาหลังจากนั้น2ตัวเข้ามาหลังจากนั้นคุณกำหนดตัวนี้ไม่ทันคุณกำหนดตัวสุดท้ายที่เพิ่งผ่านไปจบไปกำหนดตัวนี้เสร็จอีนี้จำได้มากำหนดย้อนกลับมากำหนดตัวนี้อีกฉะนั้นตรงนี้นะคะคุณอาจจะฟังแล้วมันอะไรไม่รู้เรื่องเลยคุณไม่รู้เรื่องหรอกนอกจากว่าสภาวะจะเกิดกับคุณเอง นะคะการกำหนดที่มันถี่ๆได้อย่างนี้เนี่ยอย่างเป็นอัตโนมัติอย่างนี้นะคะดิฉันมักจะบอกว่าต้องเป็นคนเมืองเลยแล้ว ต้องเป็นคนเมืองเลย ถ้าคนโคราชเนี่ยนะคะกำหนดพวกนี้ไม่ได้ คนโคราชนี่ยังเต็มไปด้วยความโลภความโกรธ โคราชนี่แค่เรียกว่าคุณเริ่มเข้ามาเนี่ยจากกัลยาณปุถุชนนะคะที่สระบุรีเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าโคราช นะคะก็หมายความว่าคุณเพิ่งแยกจากมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิอ๋อ เป้าหมายชีวิตฉันก็คือต้องไปนิพพานเหรออ๋อฉันต้องทำอย่างนี้เหรออ๋อทุกอย่างค่อยลงตัวเข้าใจไหมความคิดของคุณเนี่ยเพิ่งจะลงตัวว่าเป้าหมายชีวิตชัดเจน เป้าหมายชีวิตชัดเจนแต่ความโลภความโกรธความอยากได้เงินความฉุนเฉียวความอิจฉาอะไรคุณยังมีเยอะยังมีเยอะฉะนั้นคุณจะไม่มีความรู้สึกว่าคุณเป็นอะไรทั้งสิ้น แต่ตรงนั้นน่ะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากเลยเพราะจากตรงนั้นน่ะพอเริ่มมีสัมมาทิฏฐิมันก็สัมมาวาจาสัมมาอะไรแต่อะไรลงมาถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิคุณค่อยรู้ว่าอ๋อฉันต้องฝึกสมาธิเหรอฉันต้องพาตัวใจกลับบ้านเหรอไหนพาตัวใจกลับบ้านทำไงอ๋ออยู่กับลมหายใจกันอะไรแต่อะไรเนี่ยคุณก็เริ่มทำละ คุณก็เริ่มทำเข้าใจไหมตรงนั้นน่ะคือคนโคราช คือคนโคราชนะคะที่มีสัมมาทิฏฐิแล้วสัมมาทิฏฐิแล้ว ฉะนั้นคนโคราชนะคะจะมองไม่เห็นพวกนี้ ยังมองไม่เห็นในสภาวะนี้ยัง นะคะแล้วจากโคราชเนี่ยมาถึงขอนแก่นคุณก็อ่าน คู่มือชีวิตภาคศีลธรรมภาคกฎแห่งกรรมนะคะพอคุณเนี่ยรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นนะว่าอ๋อเงินมันก็แค่แผ่นกระดาษมันเป็นเรื่องมายาอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยคุณก็เริ่มปล่อยละนะคะตายเอาเงินไปไม่ได้อะไรต่ออะไรคุณเริ่มปล่อยวางพวกวัตถุสิ่งของสมบัติพัสถานเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจหัวโขนอะไรพวกนี้เนี่ยคุณเริ่มโละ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 ไปมันโละไปพร้อมกับเจอรี่ไงซึ่งในช่วงนั้นน่ะคุณก็กำลังฝึกสติปัฏฐานนั่นแหละฝึกพาตัวใจกลับบ้านแหละแล้วคุณก็ลดประชากรเจอรี่ไปเรื่อยพวกกิเลสพวกนี้อ่ะพวกโลภอะไรต่ออะไรเนี่ยอะไรพวกนี้อิจฉาคนอะไรต่ออะไรพวกนี้มันก็ค่อยๆหายไปนะคะจนกระทั่งมาถึงเนี่ยนะคะ ขอนแก่น นะความโลภในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยมันหายไปเรียกว่าหมดนะก็ได้นะคะก็คือไม่สนใจแล้วอะไม่สนใจเรื่องสมบัติพัสถานเงินทองหัวโขนใครจะทำอะไรก็ช่างมันฉันแค่พอกินพอใช้อะพอใจแล้วไม่เป็นไรนะคะแต่ความโกรธฉุนเฉียวยังอยู่ ความโกรธยังอยู่อาจจะน้อยลงบ้างแต่ก็ยังโกรธอยู่นะคะยังมีอีโก้อยู่แต่เรื่องอิจฉาตาร้อนไปพวกนี้มันน้อยลงไปเยอะนะคะฉะนั้นคนขอนแก่นน่ะเริ่มที่จะเห็นตรงนี้เนี่ยถ้าฝึกวิปัสสนาด้วยนะคะมันต้องฝึกอยู่แล้วแหละนะคะคนขอนแก่นก็จะเริ่มเห็นสภาวะนี้ แล้วต้องออกจากขอนแก่น เพราะว่าถ้าคุณนะคะยังมีความโกรธอะไรต่ออะไรพวกนี้อยู่ไม่พอใจอะไรต่ออะไรพวกนี้อยู่นะคะ คุณก็จะน้องหยิบขวดน้ำให้อาจารย์หน่อยลูก นะคะ คุณจะ ยังไงอะ พอมีความโกรธเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะถูกกลบไป คุณจะมองไม่เห็น คือข้างในยังไม่ละเอียดพอ ตาใจของเจ้าแมวทอมยังไม่ละเอียดพอ ฉะนั้น แต่ว่า เพราะการมีความโกรธ การยังไม่พอใจอะนะคะ ต่ออะไรต่ออะไรพวกนี้ มันทำให้คุณเนี่ยเร่าร้อน ทำให้คุณเนี่ยเร่าร้อน พอคุณเร่าร้อนตรงนี้แล้วเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่า <coughs> มันยังเป็นทุกข์อ่ะ คุณก็เลยอยากที่จะปฏิบัติสติปัฏฐานให้มันมากขึ้น คุณก็ปฏิบัติเนี่ยไปมากขึ้น ฉะนั้นจากขอนแก่นเดินทางออกจากขอนแก่นที่จะไปเมืองเลยตรงนั้น ขอนแก่นไปเมืองเลยตรงนี้เป็นขั้นตอนที่ยาวนานของการฝึกวิปัสสนา แล้วช่วงนี้แหละคุณจึงจะเข้าสู่เรื่องจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานอย่างเต็มที่ อย่างเต็มที่ เข้าใจไหม คุณต้องอ่านเรื่องอวดอุตริไปด้วยนะคะ คุณจึงจะเข้าใจเนี่ยการเดินทางของดิฉัน จนกระทั่ง ฉะนั้นคุณจะเริ่มจับพวกนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้น ได้เก่งขึ้น เก่งขึ้นเนี่ยจนกระทั่งเนี่ย เข้าเมืองเลยแล้วเนี่ยการจับพวกนี้จะเป็นอัตโนมัติละ จะเป็นกลไกเนี่ยนะคะของทอมกับเจอรี่ ตัวคุณเนี่ยจะค่อยๆมันหายไป คุณเนี่ยจะธาตุรู้ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถเนี่ยเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วมันจะจับแบบเร็วมากจนคุณเนี่ยคิดโอ้โหมัน Amazing มากเลยนะคะ มันรู้ได้ยังไงแบบเนี่ยกำหนดต้องกำหนดแบบทุกตัวเนี่ยให้ได้เลย มีช่วงหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันเนี่ยนะคะ พูดคำว่าอย่าลูกเนี่ยนะออกมาแล้วก็ อย่าลูกทีนะขีดทีอย่าลูกทีขีดทีอย่าลูกทีขีดทีนะคะ ในนาทีหนึ่งเนี่ยบางทีนะนับไม่อาจจะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำเนี่ยประมาณ 8-90 ครั้งอะ ภายในไม่ถึง1นาทีนะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันเร็วมากเลย แล้วเป็นเพราะว่าข้อสอบเราเยอะ ตอนนั้นน่ะลูกเนี่ยยัวเยียเลย ลูกเนี่ยยัวเยียเลี้ยงลูกอะไรต่ออะไรโอ้ปัญหาตัวสารพัดสารเพอะนะคะ มันยัวเยียเลย ฉะนั้นเนี่ยไอ้ความคิดที่มันเข้ามาท้าทายเราท้าทายเรา แล้วเราตรงนั้นแหละที่ดิฉันบอกว่าสู้แบบหมัดต่อหมัดหมัดต่อหมัดเลยนะคะ กำหนดทุกตัว บางทีเนี่ยพอเรากำหนดตัวนี้เสร็จอีก3ตัวเข้ามารีบกำหนดตัวสุดท้าย กำหนดตัวต้องย้อนกลับมากำหนดอีก2ตัวที่เพิ่งผ่านไปแล้วอะ ตรงนี้คุณต้องมีสภาวะคุณจึงจะเข้าใจได้เนี่ยภายในไม่ถึง1นาทีเนี่ยขีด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 อยากจะรู้ไงแล้วยิ่งตอนที่นอนเนี่ยนะโอ้ยสงสารสามีบอกเธอไปนอนห้องอื่นเถอะ เพราะว่าเจอรี่บางตัวนี่นะมันใหญ่มากนะต้องตะโกนลั่นเลยอย่าลูกเนี่ยตะโกนลั่นเลย ลั่นเลยนะคะออกไปข้างนอกเนี่ยโอ้ยต้องตกลงกันนะกับพวกลูกกับสามีอ่ะถ้าแม่โพล่งออกมาเพราะตรงนั้นมันอัตโนมัติแล้วไงบางทีเราคุมไม่ได้นะคะแล้วถ้าเจอเจอรี่ตัวใหญ่ๆนะมันอาจจะออกมาเนี่ยอย่าลูกเนี่ยแบบดังแล้วคนก็ตกใจผู้หญิงคนนี้มันบ้าแล้วไป เข้าใจไหมพวกลูกกับสามี <laughs> เขาเลยบอกว่าเขาตกลงกันว่าถ้าแม่พูดอย่าลูกออกมาเขาจะเดินห่างไปนะแล้วบอกไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ <laughs> She is from Thailand <laughs> ประเภทอย่างนั้นนะเขาบอกว่าเพี้ยนแต่ว่า ก็สามารถคุมได้เนี่ยในแง่ที่ว่าที่จริงเราพูดแต่ว่ามันเบา ลูกอ่ะเขาสังเกตเราเห็นแต่คนอื่นเนี่ยไม่เห็นแต่ก็มีบางครั้งเหมือนกัน มีบางครั้งซึ่งไม่บ่อยเอาอย่างเงี้ยไม่บ่อยฉะนั้นลักษณะที่คุณเนี่ยกำหนดแบบทีทีทีอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่ในสมาธิเลยนะ ในชีวิตประจำวันนะ พวกนี้จะไม่เกิดในสมาธิให้คุณเห็นหรอกมันนอกสมาธินี่จะต้องเป็นเรื่องชีวิตประจำวันแล้วอะนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นอาการอัตโนมัติถ้าอัตโนมัติเนี่ยนะคะจะต้องอยู่ที่เมืองเลย หรือก่อนเข้าเมืองเลยฉะนั้นช่วงระหว่างขอนแก่นกับเมืองเลยเนี่ยเป็นช่วงที่ยาวนาน เป็นช่วงที่ยาวยาวทีเดียวที่คุณจะต้องฝึกฝนน่ะแต่ถ้าคุณยังเบลอๆยังฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจอะไรไม่รู้น่ะแสดงว่าถ้าไม่โคราชก็ยังขอนแก่นยังไม่ได้เข้าขอนแก่นด้วยซ้ำไปขอนแก่นเนี่ยคุณจะต้องจัดการเรื่องสมบัตินะคะเกียรติยศอำนาจชื่อเสียงพวกนี้ให้ลงตัวก็คือปล่อยได้ปล่อยได้อย่างไม่สนใจเลยไม่เป็นไรแค่กระดาษแค่ตัวเลข เข้าใจไหมข้างในจะต้องกล้าพอสมควรคุณจึงจะสามารถเนี่ยมาดูสิ่งที่ละเอียดมากขึ้นเนี่ยได้ไม่อย่างนั้นน่ะคุณทำไม่ได้หรอกแล้วพอออกจากเมืองเลยเนี่ยเข้านะคะเข้าภูกระดึงเนี่ยจะเป็นช่วงของการเนี่ยนะคะแสงอะไรสีทองผ่องอำไพเนี่ยจะเกิดปีติล้นหลามอะไรต่ออะไรนั่นก็อีกสภาวะหนึ่งซึ่งไอ้การกำหนดพวกนี้มันจะกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติไปละมันจะอยู่กับเรื่องภาษาบริสุทธิ์เนี่ยมากขึ้น อยู่กับภาษาบริสุทธิ์มากขึ้นนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่ง ไม่ใช่เกิดในสมาธิ ถ้าในสมาธิที่เรานั่งจริงจังอย่างนั้นนะคะ จะพาคุณเข้าสู่ฐานที่4องค์ฌานเข้าถึงนิพพานเลยนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องประสบการณ์ของการปฏิบัติอย่างแท้จริงนะคะ อันนี้ไม่ใช่พระไตรปิฎกคงไม่ได้เขียนอะไรอย่างนี้หรอก พระไตรปิฎกก็ต้องตามไปตามเนี่ยหลักการ ไปตามหลักการแค่เป็นแผนที่เนี่ยชี้แนะเท่านั้น แต่ในที่สุดแล้วถ้าคุณต้องการเนี่ยภาคปฏิบัติที่นั่นน่ะคุณต้องฟังครูบาอาจารย์ จากประสบการณ์ของท่านจริงๆ อันนี้จะ work มากกว่า จะ work มากกว่านะคะ ที่จะไปอ่านพระอภิธรรมอะไรต่ออะไร ถ้าใครอยากอ่านก็ยังอ่านได้นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ นั่งดูรถไฟความคิด ตรงนี้ให้พวกคุณช่วยกันอ่านดีกว่าค่ะนะคะ นั่งดูรถไฟความคิด อ่านตรงนี้ค่ะ
ฝึกฐานที่สามคือการนั่งดูรถไฟความคิด โดยไม่กระโดดขึ้นรถไฟ นั่งเฉยๆ ดูความคิดเข้าเข้าออกออกเกิดเกิดดับดับ อย่ารั้งกอดความคิด ย้ำคิด คิดต่อ คิดเรื่อยเปื่อย ดูเฉยๆ ตัดความคิดเหมือนตัดสายสะดือจากลูก
อันนี้เข้าใจนะคะ นะ ก็คืออันนี้ฝึกฐานที่3โอเค ถ้าสมมุติว่าตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นถ้าคุณทำในสมาธิก็จัดเป็นฐานที่3เนี่ยได้ คุณเริ่มเห็นน่ะ แต่เพียงแต่ว่าการเห็นอันนั้นเนี่ยยังไม่ใช่เห็นแบบกำหนดอย่างนี้ นะคะ เนี่ยการเห็นเนี่ยแบบฐานที่3ที่บอกว่าอันนะอย่ากระโดดขึ้นรถไฟของเจอรี่นะอะไรต่ออะไรเนี่ยตัดสายสะดือพวกนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกฐานที่3เอาอย่างนั้นดีกว่า ฐานที่3เนี่ยขั้นตอนเนี่ยมันยาวมากนะคะ ฉะนั้นพอคุณเนี่ยกระโดดถ้ากระโดดขึ้นรถไฟเจอรี่คุณต้องรีบกระโดดลงมา รีบกระโดดลงมาปล่อยให้เจอรี่นะคะวิ่งผ่านไปแค่นั้นเอง วิ่งผ่านไปแค่นั้นเองโดยที่ไม่กระโดดขึ้นรถไฟนะคะ ซึ่งการเห็นตัวส่วนนี้นะคะกับการเห็นเนี่ยกี้นี้ที่ฝึกฟังเพลงอะไรเนี่ยมันยังคนละส่วนกันนะ คือคนละแบบคนละประสบการณ์กันนะคะ ฉะนั้น ตรงนี้ ฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยกระโดดขึ้นรถไฟของเจอรี่นะ ก็หมายความว่าคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรงนะคะ กรงเล็กน้อยของเจ้าเจอรี่ เห็นมายาปล่อยวาง โอเค อ่านตรงนี้ค่ะ เห็นมายาปล่อยวาง เมื่อเริ่มเห็น
การเข้าเข้าออกออกเกิดเกิดดับดับของเจอรี่แต่ละตัว จะเริ่มเห็นมายา รู้ว่าไม่เที่ยง หลอกลวง ไม่จริง เชื่อไม่ได้ ตัวใจจะเริ่มไม่เกาะเกี่ยว ไม่ยึดติด ไม่แบก อย่าปล่อยวาง เมื่อปล่อยเจอรี่ ช่องว่างกลับมา บ้านของใจก็โล่งอีก เข้าสู่วิมุตติสุข นิพพานจึงครอง รับผัสสะบริสุทธิ์ เป็นฐานที่สี่ ฐานทั้งสี่จะครบวงจร
อันนี้เข้าใจนะคะ เนี่ยถ้าคุณเนี่ยฐานทั้ง4เนี่ยครบวงจร ถ้าเราสามารถทำอย่างครบวงจรได้เช่นนี้นะคะ คุณจะไม่งงค่ะ คุณจะไม่งง พอฐานที่4รับผัสสะบริสุทธิ์ก็หมายความว่า คุณจะกลับมาดูลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ใช่ไหมมันก็ครบวงจร ตอนแรกเนี่ยอย่างอาทิตย์ก่อนดิฉันก็สอนให้คุณเนี่ยดูอย่างฐาน1กับ2แต่ในอาทิตย์นี้เนี่ยคุณก็ยังคงดูเหมือนเดิม แต่ทีนี้ดูอย่างฐานที่4 ซึ่งที่จริงอาทิตย์ก่อนเนี่ยดิฉันก็เตรียมตัวให้คุณแล้วว่าไม่ต้องบริกรรมอะไรพวกนี้ เพื่อต้องการให้คุณนะคะ สามารถเข้าถึงฐานที่4ได้เร็วขึ้น ได้เร็วขึ้นก็เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาสู่ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยดิฉันอยากจะให้คุณเนี่ยดูตรงนี้ก่อน เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องล่อแหลมมากเลย นะคะ เป็นเรื่องล่อแหลมมาก หนึ่งไปปิดแล้วก็เปิดอีกคลิปหนึ่งได้ไหมอีกหัวข้อหนึ่ง นะคะ